สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อแม่จันทร แชนแนล อีกแล้วเนาะค่ะ นี่พามาเก็บผักหวานค่ะ เอาผักหวานไปใส่ค่าเลข โป่งดีดีค่ะผักหวาน มาแต่เช้าก็ยังมืดแน่ เก็บผักหวานไปใส่ค่าเลข งวดใดข่อยก็ว่าสิบ่ซื้อ ข่อยก็ซื้อคือเก่า ผักหวานโป่งดีดี ลางมื้อก็เก็บได้หลาย ลางมื้อเก็บได้น้อย เมื่อวานนี้ได้ห้าโล มื้อนี้โป่งดี มันสิบ่ได้หลายอยู่บ่ หลุยค่าเลขอยู่บ่มื้อนี่ ข่อยว่าสิบ่ซื้อ ฮอดมื้อมาข่อยก็ซื้อคือเก่า โป่งหลายหลายค่ะ เก็บแต่เช้า ไปส่งลูกค้า ขายผักหวาน ลางมื้อก็ได้พันหนึ่ง ห้าโล ลางมื้อก็ได้หกโล มื้อนี้คือสิได้หลายอยู่ดอก มันหลายอยู่ พอค่าเลขอยู่ดอกมื้อนี่ เป็นหยังข่อยค่อยอดบ่ได้ บ่ซื้อดอก คันบ่ถืกอะ ข่อยบ่ซื้อดอก งวดหน้าข่อยบ่ซื้อ มันบ่ถืก ฮอดมื้อมากะซื้อคือเก่า เบิดคือเก่า ลักปรุงค่ะพี่น้อง จะนาย ซื้อได้ซื้อดีมันซื้อเลขนี่แหละ กำลังปรุง เก็บผักหวานซุมื้อซุมื้อ เลขก็ซื้อซุงวดซุงวด จักว่าเป็นแนวใด ผักหวานปรุงโอตัวอยู่เพียค่ะ โซสิได้แต่ละยอด โซสิได้แต่ละยอด มื้อนี้สิบ่ได้ห้าโลอยู่บ่มื้อนี้ สร้างโมเดิร์นหน่อยก็ได้แล้วเด้อค่ะ ซื้อเลขอ่ะ ข่อยสิเศร้าอยู่ดอก งวดหน้านี่ข่อยสิเศร้า ถ้าเบิ่งมันสิเศร้าได้บ่ งวดมือมากก็มีแต่ผู้มาบอก คักหลาย